ดาราสาวดังคนนี้ปาร์ตี้เก่งจนถูกทาบทามจ้างไปเอนเตอร์เทน เรียกได้ว่าเป็นสาวสายปาร์ตี้ขนานแท้สำหรับนักแสดงสาวสุดอารมณ์ดี แพชญานิช ชาญสง่าเวช ที่ล่าสุดออกมาเปิดใจแบบฮาๆหลังถูกทาบทามให้รับงานเอนเตอร์เทน งาน after party ถึงขั้นคิดเล่นๆว่าถ้าเปิดบริษัทคงรุ่งแน่ แพทเผยด้วยน้ำเสียงขำๆว่า มีคน mention ใน X ทวิตเตอร์มาบอกว่าอยากจ้างหนูไปเอนเตอร์เทนงานแต่งค่ะ เอาจริงๆ ถ้าทำเป็นอาชีพได้ หนูว่าตั้งบริษัทได้เลยนะมีทีมพร้อมอยู่แล้ว เธอยังเล่าต่อว่าคิดไว้ครบหมดแล้วทั้งผู้บริหารทีมงานตัวเปิดตัวกลางตัวซับยันแขกรับเชิญ แต่ขอไม่เอ่ยชื่อกลัวคนสะดุ้ง พร้อมฝากฮาๆว่าเรทราคาเท่าไหร่ได้เท่านั้นค่ะ บริษัทเราทำถึงเกินเส้นแน่นอน หัวเราะ พร้อมแซวตัวเองว่าหนูกลัวอย่างเดียวคือไปหยิบของจากงานกลับบ้าน เพราะเคยเผลอหยิบแก้วกลับมาเยอะมากเลย ตอนนี้ที่บ้านเต็มแล้วค่ะ หัวเราะ เจ้าตัวยังบอกว่าพ่อแม่เริ่มถามถึงความปลอดภัย แต่สุดท้ายก็เข้าใจและปล่อยเพราะลูกสาวกลับบ้านทุกครั้งแน่นอน พร้อมทิ้งท้ายว่าใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นค่ะ แต่อะไรดีก็นับอะไรไม่ดีก็อย่าไปนับเนอะ